ถ้าพุทธศาสนาเป็นต้นไม้ใหญ่นะลาภสักการะเป็นสะเก็ดไม่ใช่สิ่งผิดแต่เป็นสิ่งที่ต้องมี ให้ทราบว่าผู้นี้ทำหน้าที่อย่างนี้ท่านมีคุณอย่างนี้ศีล คือเปลือกไม้ วัดปฏิบัติของพระของโยมของแม่ขาวของเณรนั่นคือศีล ต้นไม้ไม่มีเปลือกแต่ตายหมดแหละโดนหนอนเจาะหมดเลย ลึกไม่หน่อยของไม้กระโดดกระพีอภิญญาสมาธิจนถึงสมาบัติ8นะเป็นกระพี แต่คนก็ไปติดกระพี้พระองค์นั้นทักได้ทายได้โอ้โหเป็นเรื่องใสเลยนะ แล้วพอพระที่เล่าเรื่องนั้นวิปัสสนาดับเลยนะหมายถึงว่าโยมเนี่ยไม่สนใจแล้ว สนใจฤทธิ์เดชดีกว่า แก่นของมันอะไร แก่นของพุทธศาสนาคือวิมุตติ วิมุตติคือความพ้นทุกข์ไม่มีตัณหาวิมุตติอยู่ตอนไหนตอนรู้สึกตัว ไม่มีตัณหาอยู่ในนี้ นี่แหละคือแก่นที่เราทำอยู่ที่วัดเราทำอยู่นี่คือแก่นนะ เข้าสู่วิมุตติโดยตรงเลยคือแก่น
อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ คือถิ่นกำเนิดของพระอาจารย์อินทริยะจารุธัมโม ท่านเกิดในครอบครัวเกษตรกร บิดามารดาเป็นชาวนา พระอาจารย์อินทริยะเป็นผู้มีความใฝ่รู้มาตั้งแต่เยาว์วัย ด้วยปัญญาที่โดดเด่น ท่านจึงมักศึกษาและค้นคว้าความรู้ต่างๆด้วยตัวเองจนแตกฉานอยู่เสมอ แต่ในบรรดาวิชาทางโลกทั้งปวง ไม่มีวิชาใด จะดึงดูดใจของท่านได้เท่ากับพุทธศาสตร์ ยิ่งท่านศึกษายิ่งเห็นความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในคำสอน จนกลายเป็นเข็มทิศสำคัญที่นำพาชีวิตเข้าสู่การปฏิบัติภาวนาอย่างลึกซึ้ง เมื่อเข้าสู่ชีวิตวัยทำงานในเมืองใหญ่ ท่านรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มกำลัง จนกระทั่งธาตุขันธ์เผชิญวิกฤตครั้งสำคัญ ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก จนต้องรักษาตัวในห้อง ICU อยู่นานนับเดือน เหตุการณ์นี้กลายเป็นธรรมสังเวชที่ทำให้ท่านเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร และเป็นแรงผลักดันสำคัญให้ท่านกลับมาสำรวจกายใจอย่างจริงจัง ประกอบกับการได้พบกับสหธรรมิก คือท่านฤทธิ์หรือพระอาจารย์ฤทธิ์ในปัจจุบัน ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในเส้นทางธรรมของพระอาจารย์อินทริยะนับตั้งแต่นั้น ด้วยกำลังแห่งจิตที่ตั้งมั่น ปัญญาคมกล้า และความเพียรอันเป็นเลิศ ส่งผลให้การปฏิบัติภาวนาของท่านรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ท่านสามารถเจริญสมาธิในระดับที่สงบและตั้งมั่นลึกซึ้ง แต่ถึงกระนั้น ท่านกลับพบความติดขัดบางประการ จนเมื่อพระอาจารย์ฤทธิ์ได้เอ่ยขึ้นว่า อาจเป็นเพราะศีลที่ยังไม่บริบูรณ์ เพียงเท่านั้น ท่านจึงแสดงสัจจะอันเด็ดเดี่ยว สละทิ้งวิถีชีวิตเดิมที่ข้องแวะกับทางโลกอย่างสิ้นเชิง เพื่อรักษาศีลให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ และมุ่งมั่นในกรรมฐานอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้พระอาจารย์อินทริยะจะฝึกจิตและสมาธิด้วยตัวท่านเองตามแนวทางของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาอย่างยิ่งยวด ท่านยังคงศึกษาและน้อมนำแก่นธรรมจากมหาบูรพาจารย์เพื่อมาหล่อหลอมเป็นรากฐาน ไม่ว่าจะเป็นความเด็ดเดี่ยวตามรอยของหลวงปู่มั่น ความอาจหาญในการชำระกิเลสตามแนวทางของหลวงตามหาบัว ความปล่อยวางของหลวงพ่อชา และความละเอียดอ่อนสม่ำเสมอของท่านพ่อลี แต่ในขณะที่กำลังแห่งสมาธิถึงขีดสุด ท่านกลับพบกำแพงสุดท้ายที่ต้องก้าวข้าม จนเมื่อท่านได้น้อมนำแนวทางความรู้สึกตัวซื่อๆของหลวงพ่อเทียนมาปฏิบัติ ในวินาทีนั้น ท่านเห็นความธรรมดาที่ปราศจากการปรุงแต่ง จิตที่ตั้งมั่นอยู่เดิมจึงก้าวข้ามผ่านสภาวธรรมอันละเอียดอ่อน เข้าสู่ความสงบ ระงับที่แท้จริง เข้าถึงมรรคที่พระพุทธองค์ทรงได้แสดงไว้ ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ที่จะเผยแผ่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ให้กับผู้แสวงหา ท่านจึงกล่าวสัจจะวาจาในวันนั้นว่า
เราจะบวชเพราะเรามั่นใจวิธีเราเจอนะวิธีที่เราให้พ้นทุกข์ได้งั้นเราจะสอนของที่ตรงกับพระเจ้า เพราะว่าเราบวชมาก็บวชมาเพื่อสอน
หลังเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ท่านตั้งมั่นที่จะทดสอบจิตครั้งสุดท้าย เพื่อยืนยันในความจริงที่ไร้การกระเพื่อม ภูสมุยคือสถานที่ทดสอบแห่งนั้น ดินแดนที่ห่างไกลและทุรกันดารกับระยะทางบิณฑบาตไปกลับกว่า 8 กิโลเมตร บนเส้นทางลาดชันและโขดหินแหลมคม พระอาจารย์อินทริยะปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษณที่แห่งนั้น พร้อมกับเหล่าสหธรรมิกคือพระอาจารย์ฤทธิ์และพระอาจารย์บอล
โชว์ความชันของภูสมุย เป็นภาพบรรยากาศที่หาได้ยาก อันนี้ กลางป่าเวลาบิณฑบาตจริงๆก็ได้มีโอกาสบันทึกไว้ เอาไว้ดูเล่น เผื่ออีกหลายๆปีแก่ไปแล้วเอาไว้ให้พระลูกหลาน ได้มีโอกาสดู
เมื่อครบ2 ปีจึงได้ลงจากภูสู่การก่อตั้งอาสมบัณฑิตาราม เพื่อสืบต่ออายุพระศาสนาและสร้างบัณฑิตให้ตื่นรู้ตามรอยอริยะสืบไป
ลองบล็อก
ลองบล็อก พอท่านบวชท่านบวชที่วัดบูรพา
ค่ะ
พอบวชเสร็จปุ๊บได้1 วันท่านก็ขอปลีกตัวขึ้นภูสมุยเลย
ค่ะ
ท่านก็ไปเก็บตัวบนภูสมุยอยู่
ค่ะ
กี่ปีอะ
2 ปี
2 ปี
2 ปี 2
2 ปี
ใช่
ปี
ซึ่งบนภูสมุย2 ปีท่านไปร่างหลักสูตร
อืม
ว่าบวชทำไมบวชแล้วพอเจอถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วเนี่ยจะไปสื่อ จะไปสอนญาติโยมยังไง รวมกันเอง 45,000
เข้มข้นมาก
ในชีวิตไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคยเดินจงกรมวันละ8 ชั่วโมงแบบนี้มาก่อน
ครบ7 วัน พอครบ7 วันปุ๊บ ท่านบอกว่า จะเข้าพรรษาแล้ว ไม่มีเวลาได้คุยกัน ออกพรรษาปุ๊บทุกคนจะต้องมีการบ้านมาส่ง
เอาการบ้านมาคืน คนจริงเท่านั้นที่จะเจอของจริง ก็เลยต้องบอกว่านั้นก็โอเค7 วันเราก็ทำมาแล้ว นั้นเราก็ไปพิสูจน์ธรรมะของพระพุทธเจ้าดีกว่า3 เดือนคือ1 พรรษา เราจะเดินจงกรมแบบนี้ทุกวันวันละ8 ชั่วโมง ถ้าวันไหนเราไปขายของแล้วกลับมาเราก็จะมาเดินวันละ2 หรือ 3 ชั่วโมงก็ได้จนถึงเที่ยงคืนเราจะทำแบบนี้ทุกวัน
ให้ครบ8 ถึง 11 ชั่วโมง
เราจะทำต่อเนื่องทุกวัน เพื่อว่าเราต้องการหาการบ้านไปส่งครูบาอาจารย์
มีอยู่วันหนึ่งพระอาจารย์โทรกริ้งลงมาบอกโยมชัยนรงค์ บอกโยมพัดถอยฌานลงมา บอกเอ้าพระอาจารย์ฌานคืออะไรอะถอยไม่เป็น สัญญาณหายตุ๊ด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  โอ้โห
ท่านเก่งมากค่ะตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อนะแบบอะไรอะคุณเชนลงพระอาจารย์รู้ได้ยังไงนะเมื่อก่อนนะโดยที่เรายังไม่มีความรู้เรื่องแบบนี้เนาะ
ท่านก็ไม่ได้เปิดเผยตัว
ศิษย์ก็บอกว่ามันมีที่ที่หนึ่ง ที่ คณะสงฆ์คณะหนึ่งท่าน เป็นพื้นที่ที่เขามอบให้สงฆ์เนี่ยดูแลป่าแต่ว่า คนละฝ่ายคนละคณะของพระอาจารย์อยู่ฝ่ายธรรมยุตของท่านอยู่ฝ่ายมหานิกายมันก็เลยอยู่ฝ่ายปกครองคนละอันกันงั้นมาดูที่เราดีกว่าที่ผมมีอยู่3ไร่เรามาตั้งหลักตรงนี้กันก่อน ตั้งหลักตรงนี้แล้วทีนี้พอพระอาจารย์มาก็เห็นว่ามันเป็น ภาพในนิมิตตั้งแต่อยู่บนภูแล้วมันจะเป็นภาพที่เห็นพาโนรามาเห็นภูเขาอยู่ไกลๆสักหน่อย โอบล้อมด้วยภูเขาซีกหนึ่งก็เลยปักหลักกันตรงนี้
คือยังไม่มีอะไรเลย มันเป็นป่าน้ำ ป่าแห้งแล้ง เป็นทุ่งนา ต้องไปขออาศัย วัดดีลังอยู่ พอตอนเช้า ก็ต้องไปบิณฑบาตในหมู่บ้านดีลัง พอได้ฉันอาหาร พอบิณฑบาตฉันเสร็จก็เข้ามาถากถางที่ที่นี่ แต่ละองค์เนี่ยมือเนี่ยมีแต่เลือดที่ว่าถากถางน่ะ หลวงย่าสงสาร <laughs> สงสารมาก แล้วมันร้อนมาก ร้อนมาก แต่ละองค์นี่ดำปีเลย พอดี คุณฟ้าน่ะถวายเงิน10,000ตอนที่ท่านไปสอนกรรมฐานที่ศูนย์พุทธ ถวาย10,000พระอาจารย์ก็เลยไปซื้อกุฏิไม้ไผ่ ตอนที่แรกว่าจะให้พระอาจารย์ใหญ่ก่อน <laughs> พระอาจารย์ใหญ่นอนไม่ได้ ก็เลยต้องให้พระอาจารย์ฤทธิ์ก่อนหลังแรก หลังเล็กมาก ท่านก็บอกว่าพระอาจารย์จะมาเปิดศูนย์กรรมฐานที่นี่ หลวงยายก็บอกว่า มันจะได้เหรอพระอาจารย์ ที่เนี่ยมันกันดารมาก แห้งแล้งมาก ท่านเข้าฌานใช่ไหม ท่านอยากรู้ว่าตรงไหนมีน้ำ ท่านก็เข้าฌานแล้วท่านก็ว่าตรงนี้มีน้ำ เจาะไปได้แค่ 40 เมตรเองน่ะ ได้น้ำเลย โอ้โห น้ำเยอะมาก ชาวบ้านอัศจรรย์ใจ พอน้ำมา ไฟมา ทุกคนก็มีกำลังใจในการเร่งสร้างวัด
รอบนี้ พายุเข้า น้ำหลากมา มากกว่ารอบก่อนอีก น้ำล้นตลิ่ง ทางกลมๆโดนน้ำเซาะ ตัน
เนี่ยทางเส้นนี้เนี่ยเขาปิดแล้ว น้าหมูกับป้าเมาก็เลยบริจาคทางให้เข้าวัด
กราบถวายมุทิตาสักการะ อาจาริยบูชาหลวงพ่อใหญ่ พระอินทริยะจารุธัมโม เนื่องในวาระมงคลตามรอยพระอริยะ หนึ่งทศวรรษแห่งการบุกเบิกและพัฒนาอาสมบัณฑิตาราม หลวงพ่อใหญ่ เป็นประทีปส่องศาสตร์ธรรมชาติรู้สอนศิษย์ดูธรรมไม่เที่ยงทุกขสัจ สร้างจังหวะเดินจงกรมบ่มรู้ชัด จิตมัธยัสถ์ฝึกขัดใจไขตัวตน สอนขันธ์ห้าคือเครื่องคิดจิตรู้หลง เห็นตามตรงจิตห้าวหาญการหลุดพ้น มากอามิตรจิตวนว่ายใจทุกทน เห็นกายยนจนจิตว่างวางอัตตา คือเข็มทิศชี้ทางโลกุตระ สร้างอริยะบุคคลบนทุกขา ใจสัมมาอัพยากฤต จิตสุญญตา เป็นธรรมดา ธรรมชาติสะอาดองค์ เกิดปัญญาเห็นมานะ ละทิฏฐิ มีสติสัมปชัญญะ ละเลิกหลง ไร้มายาอวิชชามาปรุงปลง จิตตั้งตรง ดำรงธรรม นำปัญญา เป็นกระจก ว่างวางใจ ใสพิสุทธิ์ ผู้นำจุด พุทธแท้ แก้ปัญหา ปลูกรักษา ต้นกล้าธรรม ค้ำศรัทธา ก่อนชีวา มะลายสิ้น ทิ้งอินทรีย์ ปราชญ์ผู้รู้เชี่ยวชาญกิจ จิตตื่นรู้ ครูเหนือครู ลุรอด จบภพนี้ ขอบารมี พลังบุญ หนุนทวี ปวงศิษย์นี้ กราบคารวะ พุทธครู